สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Volley FC อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับสาวไทยของเราก็ได้ลงซ้อมในสนามจริงนะครับ ซึ่งการซ้อมครั้งนี้ไม่มีพรพรรณเกิดปราชญ์และปิยนุชแป้นน้อย ลงสนามซ้อมด้วยนะครับ หลายคนก็อาจจะมองว่า หรือว่าในสนาม2นี้พรพรรณจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วถ้าพรพรรณไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วใครล่ะที่จะมาเป็นตัวจริง หลายคนก็คาดการณ์ไปว่า หรือว่าจะเป็นเอซิริมา หลายคนก็คาดการณ์ว่า หรือว่าจะเป็นนุกนิกณัฐนิชา ส่วนปิยนุชนั้นหลายคนก็มองว่า หรือว่าโค้ชจะให้ยูณัฐพร หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อยุพาสนิทกลาง ที่เพิ่งบินมาสมทบนั้นลงเป็นตัวแทน ซึ่งแอดมินก็ไม่อยากจะ confirm นะครับว่าใครจะได้ลงเป็นตัวจริง แต่การที่ทีมสตาฟโค้ชเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลักนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะ 1 คือผู้เล่นตัวสำรองได้มีโอกาสในการหาประสบการณ์ 2 คือการที่เราใช้แต่ผู้เล่นชุดเดิมก็อาจจะทำให้ทีมสเกลของทีมอื่นๆนั้นได้ข้อมูลของผู้เล่นเราว่าเล่นยังไง มีจุดบกพร่องตรงไหน ซึ่งมันก็จะเป็นผลเสียต่อทีมนะครับสำหรับเกมวันที่ 14 นี้นะครับ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติแคนาดา เวลา 14 นาฬิกา ช่องวัน 31 ถ่ายทอดสด สำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะดูทางทีวีก็สามารถดูได้ที่แอป VBTV ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 169 บาทนะครับสำหรับทีมชาติแคนาดานั้นทำคะแนนในสนามแรกได้ 6 คะแนน อยู่อันดับที่ 9 ของตาราง โดยแพ้โปแลนด์ 1-3 เซต ชนะโดมินิกัน 3-0 เซต แพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 เซต ชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต สำหรับสถิติที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคนาดานั้น ทีมชาติไทยเคยพบกับทีมชาติแคนาดา 2 ครั้ง ครั้งแรกคือเวิลด์กรังปรี 2003 ไทยชนะแคนาดา 3-1 เซต ครั้งที่ 2 เนชั่นลีก 2021 ไทยชนะแคนาดา 3-0 เซต วันนี้แอดมินก็ได้นำบทสัมภาษณ์ของรุ่นพี่อย่างหน่องปลื้มจิตและพี่กิฟต์วิลาวัลย์ที่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 นี้ มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มีคำถามเพิ่มอยู่
ว่าสนาม 2 VNL เนี่ยสี่ทีมที่เราต้องเจอมีทีมไหนที่น่าจับตาดู
มี
ค่ะสำหรับสนามที่สองนะคะที่ทีมไทยจะเจอก็จะมี
เขินเลยอะพี่เนาะ
แคนาดาโปแลนด์นะคะแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกา คือต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นสนามไหน1 2 3นะคะ16ทีมที่แข่งเนี่ยคือเป็น16ทีมชั้นนำของโลกหมดเลยก็มองว่า
เมื่อกี้เห็นผ่านๆแวบๆครับว่า
ทุกทีมน่ากลัวหมดแต่ด้วยฟอร์มของน้องๆได้ดีตอนเนี้ยมันเหมือนกับสดบวกความมั่นใจเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้เปรียบทีมอื่นด้วยชื่อชั้นของทีมไทยอะเป็นรองทุกทีมเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเล่นเนี่ยเขาก็อาจจะมีความฟรีกว่าทีมที่เขาอันดับโลกดีกว่าเรา
ร้านอยู่
อย่างวันที่เราเจอจีนอะจีนเขาก็เหมือนกับถือ มี ดีกรีอยู่ในมือเวลาที่เขาพลาดพลั้งเรามาเนี่ยเขาจะรู้สึกเครียดมากในทางกลับกันทีมไทยเนี่ยชนะคือกำไรแพ้ก็คือเสมอตัวเพราะฉะนั้นน้องๆก็เลยโชว์ศักยภาพได้ดีสนามสองเนี่ยคิดมองว่าทุกทีม เรามีโอกาสชนะหมดเพราะเราเคยชนะหมดทั้ง4ทีมแคนาดาโปแลนด์ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาเราเคยชนะมาได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นรับรองว่าอาทิตย์นี้เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ที่ ตามเชียร์กันได้เลยค่ะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะคะจะสนุกไปกว่านั้นถ้ามาเชียร์กันที่ร้าน
มีคนเชียร์ด้วยกันก็จะสนุก
ใช่
งั้นขอถามพี่หน่องเลยครับ
ให้เชียร์ที่ร้านนะครับ
ในนัดเจอแคนาดาปีที่แล้วครับพี่หน่องก็ลงเล่นด้วย คือความเป็นแข่งเขาเป็นยังไงบ้างครับ
แคนาดาก็ต้องบอกว่าคือถึงแม้ว่า ในเรื่องของระบบทีมอะไรอ่ะหน่องมองว่า น้องๆเราอ่ะมีฝีมือแล้วก็ระบบทีมดีกว่าแต่ว่าด้วยความที่ เขาเป็นทีมที่เขาเรียกว่าอะไรขยันอ่ะคือแบบสนุกกับการเล่นขยันกับการเล่นแบบสู้ทุกลูกบอลยังไม่ไปก็วิ่งไปไล่บอลอะไรเงี้ยคือเขาจะมีความ ขยันในการความขยันในการเล่นถ้าเรามีความอดทนและมีความขยันในการเล่น
เขาเรียกว่าอะไร อะไรก็ได้ ไม่นะครับตรงเนี้ยวัชรพล
มากกว่าอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะครั้งที่แล้วเราไปที่เราชนะแคนาดาใช่ค่ะ
อ๋อครับ ร้านอยู่แถววัชรพลครับ
ก็ที่มองว่าหลายๆคนก็เป็นผู้เล่นจากชุดครั้งที่แล้วแล้วแต่ก็มีหลายคนที่เปลี่ยนหน้าเข้ามาใหม่แล้วผลงานเขาที่มองว่าปีนี้เขาทำได้ดีเพราะยังเขาเอาชนะ
กดชื่อร้านเจอเลยครับใน Google Map เจอ
ทีมอะไรมาได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมคะเขาทำแคนาดา
ตรงเป๊ะเลย
ก็ต้องบอกว่าจริงๆอะที่แอบกังวลแคนาดามากกว่าพวกญี่ปุ่นอเมริกาเพราะ
เปิด Google Map มาได้เลยนะครับร้านที่อยู่ใน
เพราะว่าดีอาจจะแบบ
แคนาดาเนี่ยเขาใช่เขาต้อง
ชื่อ ในหัวโพสนะครับ
และเขาแพ้เรามาปีที่แล้วปีนี้เขาอาจจะแบบโฟกัสมากขึ้นเตรียมการบ้านมามากขึ้นแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขามองว่าโอ๊ยทีมไทยไม่ได้ซ้อมมาแบบฉุกเฉิน แพ้เขามาหมดทุกทีมเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยอาจจะประมาทเราด้วยครั้งที่แล้วอ่ะแต่รอบเนี้ย ทีมเราชนะมาสนามที่แล้ว3 ครั้งและทีมเขาก็เพิ่งแพ้เรามาเพราะฉะนั้นการที่เขาจะมาเจอเราแมตช์แรกคิดว่าเขาจะโฟกัสมากแต่ก็คิดว่าไม่เกินความสามารถของน้องๆถ้าเกิดดูจากมาตรฐานที่เขาเล่นในสัปดาห์ที่แล้ว
เจอญี่ปุ่น มองว่ายังไงครับ
ยาก อันนี้บอกเลยญี่ปุ่นเพราะว่า โค้ชคนนี้ค่ะโค้ชรักโค้ชแค้นค่ะโค้ช ก็คือต้องบอกว่าโค้ชคนนี้กลับมาทำอีกครั้งหนึงครับตัวกิ๊บเองอ่ะกิ๊บก็ชื่นชมเขานะครับทุกตลอดเวลาที่เขาทำอ่ะ ทีมญี่ปุ่นอ่ะจะแข็งแกร่งในเรื่องแบบระบบทีมมากๆแล้วก็รูปแบบการเล่นที่หลากหลาย ซึ่งปีนี้เขาเลือกผู้เล่นที่เด็กหมดเลยอายุ21 22แต่เขาเรียกเด็กเข้ามาเพราะเพื่อที่จะน่าจะเตรียมโอลิมปิกที่ปารีสนะครับแล้วเขาสามารถทัชใช้เด็ก ดึงศักยภาพออกมาเล่นได้ดีอ่ะก็เลยบอกว่า เราจะเล่นลำบากนิดนึงเพราะเกมเขาเหนียวเหมือนกันเราก็จุดเด่นเราคือเหนียวเจอเหนียวเนี่ยมันจะแบบสู้กันสนุกแล้วก็อาจจะแบบสูสีแต่ว่าเราอาจจะได้เปรียบในเรื่องของเกมรุกที่เราคิดมองว่าเราเด็ดขาดกว่าแต่ก็วัดกันนะวันนั้นว่า standard ของไทยกับญี่ปุ่นใครจะรักษา standard ตัวเองได้มากกว่ากันถึงบอกว่าจริงๆสัปดาห์นี้น่าดูมากเพราะมันสูสีมากๆเลยทุกทีม
ส่วนของพี่แนนที่บาดเจ็บมันมีผลต่อเกมไหมครับหลังจากนี้
พี่น้อง
คืออย่าง ในเคสของทัดดาวหนูก็มองว่าอาจจะเป็น เรื่องของขวัญกำลังใจเล็กๆของทีมที่แบบเฮ้ยเห็นเพื่อนบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยสภาพร่างกายสภาพจิตใจอาจจะแบบวิตกกังวลนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เราก็มีคือเราก็มีตัว rotate ให้ได้ลงน้องๆที่ลงไปทำหน้าที่แทนทัดดาวก็ทำหน้าที่ได้ดีคือเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาก็สามารถทดแทนกันได้คือหนูมองว่า เราไม่ได้ไม่มีปัญหาขนาดนั้นหรอกค่ะสำหรับทีมทัดดาวนะคะเพราะว่าหนูเชื่อว่าน้องๆเองก็เขาซ้อมกันมาเยอะใครลงไปก็หนูเชื่อว่าแทนกันได้หมด
ฝากให้กำลังใจน้องๆหน่อยครับตอนนี้
ก็ฝากถึงน้องๆนะคะโชว์ผลงานได้ดีมากก็อยากให้ คิดไว้อยากให้แบบ มีความมั่นใจแบบนี้ในทุกแมตช์เลยคือหนูเชื่อว่า คนไทยเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วพวกน้องเองพวกพี่ๆเองก็คอยส่งกำลังใจให้น้องๆอยากให้น้องๆแบบมีความมั่นใจในการเล่นไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอะไรคือเราลงไปทำหน้าที่ให้คนไทย ทำให้เต็มที่เลยคนไทยเชียร์อยู่
ครับ